คลิปนี้เราจะมาใส่ end screen ท้ายคลิปด้วยกันนะคะ แบบนี้ โดยใช้แค่โทรศัพท์มือถือค่ะ สวัสดีค่ะ อิงคัทตัดคลิปค่ะ มีประโยชน์อะไรในการใส่ end screen ท้ายคลิปนะ มาดูองค์ประกอบของ end screen ก่อนว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ มันจะเป็นการโปรโมทคลิปวิดีโอในช่องเรานะคะ แล้วถ้าคนดูสนใจเนี่ยเขาก็จะคลิกเข้าไปใช่ไหม แล้วยอดวิวก็จะเพิ่มขึ้นนะ ส่วนอีกองค์ประกอบหนึ่งเนี่ยก็คือรูปโปรไฟล์นะคะ หรือว่ารูปประจำตัวช่องของเรา กระตุ้นให้คนดูกดติดตามเราทางอ้อมนะคะ ตรงๆเลยแหละ อืม
วิธีการใส่ end screen นะคะ เราจะต้องทำผ่านเว็บเบราว์เซอร์ ก็เข้ามาใน Google Chrome ค่ะ แล้วก็พิมพ์ว่า youtube dot com จากนั้นเนี่ยเรามากดตรงนี้จุดสามจุด เลื่อนลงมาจนเจอคำว่าเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป จากนั้นเรามาจิ้มที่ไอคอนเราค่ะ เลือก YouTube Studio อันนี้ แล้วก็มาเลือกตรงนี้นะ มันจะเป็นหน้ารวมวิดีโอทั้งหมดที่เราเคยอัปโหลดนะคะ แล้วเราก็มาเลือกวิดีโอที่เราอยากจะใส่ end screen ลงไป เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ จะมีคำว่า end screen ตรงนี้อยู่ จิ้มเข้าไปเลย และที่นี้นะคะก็จะมีเทมเพลตมาให้เราเลือก ตรงฝั่งซ้ายมือนะ พอเราเลือกเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาขึ้นตรงนี้ละ เทมเพลตที่เราเลือกนะคะ มันจะมีองค์ประกอบเป็นการติดตามหนึ่งอัน แล้วก็วิดีโออีกหนึ่งอันเนาะ เราเลื่อนมาตรงไทม์ไลน์ข้างล่าง ตรงนี้เนี่ย คือเราสามารถปรับระยะเวลาได้ ว่าอยากจะให้มาตอนไหน ยกตัวอย่างเช่น อิงอยากจะให้ ปุ่มการติดตามที่เป็น วงกลมสีน้ำเงินเนี่ยค่ะ โผล่ขึ้นมาก่อน แล้วจากนั้นวิดีโอก็ค่อยโผล่ขึ้นมาทีหลัง สิ่งที่อิงต้องทำก็คืออิงต้องมาปรับเวลาของวิดีโอตัวนี้ วิธีการปรับนะคะ เรามาเลือกก่อนว่าเราอยากจะให้วิดีโอขึ้นมาตอนไหน โดยการที่เรามาเลื่อนตรงหัวอ่านตรงนี้ แล้วก็ดู ดูตรงหน้า พรีวิว นะคะ อิงอยากจะให้การแนะนำวิดีโอเนี่ยขึ้นมาในนาทีที่เจ็ดนะคะ ถ้าเกิดว่าเราทำในคอมพิวเตอร์นะ คือเราสามารถเลื่อนแถบตรงนี้ได้เลย แต่การที่ทำในโทรศัพท์เนี่ย เราไม่สามารถเลื่อนได้ วิธีแก้ก็คือเรามาจำว่าเราอยากให้ขึ้นนาทีที่เจ็ดเนาะ แล้วเรา ก็ มาตรงนี้ค่ะ เราต้องมาพิมพ์เป็นนาทีที่เจ็ด ก็จะเป็น เจ็ดศูนย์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  นะคะ เจ็ด ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ จากนั้นติ๊กถูก อ่า ทีนี้เรามาดูข้างล่างค่ะ วิดีโอแนะนำก็จะขึ้นมาในนาทีที่เจ็ดแล้วนะคะ ตรงนี้ จากเมื่อกี้อยู่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้ย้ายมานาทีที่เจ็ด วางแบบนี้ไม่สวย อิงก็จะย้าย มาไว้ข้างบน แบบนี้ย้ายได้นะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้ว่าเราอยากจะเจาะจงวิดีโอที่เอามาแนะนำหรือเปล่า หรือว่าอยากจะให้ระบบสุ่มให้นะคะ ถ้าเราอยากจะเลือกวิดีโอเฉพาะนะ เรามาจิ้มตรงนี้ แล้วเราก็เลือกเลย ติ๊กถูก แล้วจากนั้นเรากดบันทึกเลยค่ะ ทีนี้เราลองมาเช็คดูใน YouTube เลยค่ะ
นี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตัดต่อวิดีโอผ่านโทรศัพท์มือถือ
ขึ้นมาละ
หรือการแต่งรูป อย่าลืมกดติดตามช่องอิงคัทตัดคลิปไว้ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด เวลามีคลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ทีนี้เนี่ยเมื่อคนดูคลิกที่ไอคอนเราเนาะ ก็จะขึ้นมาให้ติดตาม ถ้าเกิดว่าเขายังไม่ได้ติดตามนะ แล้วถ้าคลิกที่วิดีโอที่เราแนะนำ มันก็จะลิงก์ไปถึงวิดีโอนั้น
ลองเอาไปทำกันดูนะคะ ได้ไม่ได้ยังไง ติดปัญหาอะไรคอมเมนต์บอกได้นะคะ เราเจอกันคลิปหน้าค่ะ